สวัสดีค่ะพี่น้องมาสวัสดีน้ำหมอเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นช่วงหามาทำกินเด้อันนี้ต้มกบค่ะใส่ไปตู้ไทยบ่มีผักกะแยง ต้มกบสิป่นไปหากบมาแล้วบ่หมาน ไปจนว่าบ่าววีแข่งบอลแล้วโอ้น่ะไปเบิ่งเขาแข่งบอลแล้ว5 โมงเช้าเที่ยง ออกไปหากบฮอดบ่าย 3บ่ได้พอโตลบมาเฮือนโอ้ได้อยู่ตัวหนึ่งเว้าแล้วก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็มีของเก่าค้างไว้อยู่นี่สิมาต้มป่นมาเด้อไผสิกิน ป่นกบนำกันแจ่วผักกะเดา อากาศหนาวๆสุมไฟเต้าถ่านได้ผิงไฟไปนำค่ะพี่น้องมื้อนี้หนาวอีหลี15 องศา ตำป่นบัดนี้มื้อนี้ตำพริกป่น
มา สวัสดีครับ
<laughs> เป็นจะได้อายไปจนดังเหิน
กำมวนอยู่ครับพี่น้อง
ม่วนว่า
ม่วนเมื่อยอยู่ไหม
<laughs> สัตว์จนเคลียร์อยู่แว่นเว่นๆก็ยังว่าหายกลัวหยัง โอ้ย
คือกบปีนี้นี่
อยู่ไงบ่ถาวร
แม่นครับเพิ่น
ผู้ใดไป ได้ก็
บ่เข้าไงเพราะว่า
เขาไงเขาเดียวได้เป็นส่วนน้อย
ช่วงต้นฤดูน่ะอากาศบ่หนาวเลย บัดนี้กบส่วนมากนี่ถ้าบ่เข้าไงนี่คือเพิ่นโดดลงสระโดดลงห้วยจั่งซี้
แม่นไปหาง่อยไปหาง่อยอยู่ป่าเลาะใกล้น้ำอ่ะแกะเนื้อกบใส่แล้ว
ไปหาน้ำ แม่น
ตำเลย
แกะเอากระดูกออกครับ
กบสมัยซุมื้อนี้มัน กระดูกมันแข็ง สำรับเรียบร้อยแล้วส่งตะโรยแล้ว หนึ่งข้าวเหนียวคนถ้วยๆต้มข่าลวกผักกะเดาเบิ่งผักมาเป็นสวนเลยค่ะพี่น้องบักถั่วฝักยาวปลาละเตียมาฝากผักชีลาวเจ้าของเองกับผักกาด
มะเขือเด้
บักเขือนี่มานำรถ
ข่าก็อยู่สวน
ข่าก็อยู่สวนปลาแดกบองกับป่นกบ
แม่นอยู่โคก โคกของเจ้าของ
ไปลุยบัดนี้ มา <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะคุณป้าคุณแม่
มาพี่น้องนำเลยแล้วหิวข้าว
มาเด้อมากินข้าวง่ายๆค่ะบ้านๆ กินกะมาให้พ่อนั่งหน้าเพื่อหายคิดถึงคิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถามว่าไปไสกะ
แม่นครับ
นั่นแหละมันไปเลี้ยวประมาณ ว่าปีนี้ขี้หายแฮง หายาก ปีที่แล้วยังหาง่ายแน่อยู่เด้ ไปก็ยังได้ ได้เก้าได้10อยู่เด้ ค่ะ นะ กินอ่างบ่โดนค่ะ <laughs> กะกบที่หามาไว้นั่นแหละไว้ถ้ากินยามมันบ่ได้นี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่น หลักๆก็หามากินเองครับ ซิมมึงกันนะผักกะเดามันขมบ่
ผักกระเดาขมอยู่แล้ว
แม่น ถึงจะเป็นผักกะเดามันก็ขม
ไม่กิน ผักกระเดา
ขมมากกับขมน้อย
หมาสิกินข้าวกันหยังล่ะ น้ำต้มปลาแดก
น้ำต้ม
หมาก็บ่ค่อยอยากข้าวมันหนาวหนาวอีหลี
มันแทนไม่ลวกผักแป้นอยู่ติ
ตอนหัวหน้านึกว่าแต่ผักแป้นหัวกินแต่สด บาวิดข้าวลวกจิตใจ
ลวกเด้พี่น้อง เราก็บ่แม่นลวกน้ำเดือด
แล้วที่เราอ่อนๆซ้อๆ
เพราะว่าผักแป้นเพิ่นสุกน่ะเพิ่นหยาบ
เจ้าแปลกเนาะเจ้าบ่ค่อยถนัดป่น
แม่น
อีหลี กินได้คาบหนึ่งจังซี่
ขอบคุณนะครับ
แต่ปลาแดกบองเพิ่นมากินได้หลายคาบ
บ่บายแล้ว มันแท้หน้าหนาวๆสิกินแจ่วบอง ปั้นข้าวจี่ จ้ำปลาแดกบอง
บ่บางบ่กินได้จังซั่น ของเผ็ด
นี่ยามมื้อแลงจังซี่นี่ รวมกลุ่มนั่งผิงไฟแล้ว ข้าวผู้ละกล่องถือมามันนี่กับไม้ ปั้นจี่ข้าว แล้วก็นอนซุ่ม
กินให้ครบทุกอย่าง
แซ่บๆ แซ่บบ่
กินข้าวลูกไก่
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวกินขนมเล่นก่อน
ลำพักก็เย็น
เผ็ดอยู่
มันก็เจ้าบ่ค่อยขมเลย
กุยเอาพี่น้องป่นจะไปจำ
ต้นนี้บ่ค่อยขม
เนาะ กับต้นนั้นเนี่ยต้นไหนความเหมือน
ต้นนั้น
ต้นสามแยก
ต้นนั้นบ่ค่อยขมคือกัน
เนาะ
ก็สิบ่ค่อยขมก็ลวกแล้วมาแช่น้ำเกลือ จักวางจักข้าวล้างน้ำเกลือ อ่อนบ่
มันก็ อ่อนช่วงไปนิดๆเพราะว่าค่าหน้านี่ มันเป็นหน้าฝนน่ะจังสิแม่น
หนาว หนาวก็ต้องกินน้ำอุ่น
แม่น อาบน้ำก็ต้องอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น
นั่นเด้ต้มใส่หม้อนึ่งไว้อยู่ แบบ แต่ต้องค่อยยำ
เพราะว่าแค่เหลือบ่หลาย
อืม แต่ <laughs> ไก่เต็ม
เผ็ด แซ่บ
แบบ เจะว่าก็ได้บักหอยอยู่ บักหอยช่วยดีของไงเจะไปไหนทาย บาวีก็คุ้มหาแต่กบ
คือลางเทื่อไปพ้อหม้องมันเป็นตามีเนี่ย เวลาเราเปิด คือจั่งมันสิพ้ออยู่บ่เซานี่เด้พี่น้อง
คุ้มอยู่หันน่ะ
แม่นเราตั้งใจที่สิเอานะตั้งใจที่สิหาให้มันพ้อนะ ตั้งใจไปตั้งใจมาเผลอคราวเดียว บ่ายสาม
ของ ใหญ่จักเท่าใดหม่อง เป็นสิหม่อง ใหญ่บังหา
มันเปรียบเทียบค่าน้ำมันดอกอะ หมดอยู่ดอกบาง300นะพี่น้อง
ลงบางนั้นแล้วก็ไปบางนี้
แซ่บ
โอเคล่ะ ปกติ เอาปนจานเขาเลย
มันเปรียบน้ำคาตัวประเดี๋ยว
เรื่องข่าเนาะ ข่ากับข่าเครื่องอ่อนเครื่องแก่ กินไรร่มดี
นะ แต่ขนาดบ่กินลมก็ออกดีดีเด้ อ๋ออันนี้อ่อน
แม่นแท้นะ
มา
แซ่บ มันนี่กินคำมันนี่กินเบ็น
หนาว
สะดวกสะดวก อ่อน
นะ นี่กินตัวนอนอ่อนอันนี้อ่อน
ก็มีแล้วครับพี่น้อง กินอ่าง คลายความคิดถึงคิดฮอด มื้ออื่นรอลุ้นสิหมานบ่ บ่อันใดเอาอันนั้น กินหากินหาอยาก <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่นหุ่นๆ แล้วเพิ่นอยากกินน้ำ เพิ่นเผ็ดแฮง
เผ็ดแฮง